อ้าวพี่นุ้ยสวัสดีค่ะไม่ทราบวันนี้มาพบใครคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาพบเสียจ้ะ
นัดไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อนัดไว้แล้วจ้ะ
ไม่มีรายชื่อพี่เลยนะคะไม่ทราบว่าใครเป็นคนนัดคะ
อ๋อตลาด
ตลาดคุณตลาดคุณตลาด แป๊บนึงนะคะพี่ คุณตลาดก็ไม่มีค่ะพี่นุ้ยค่ะ
เฮ้ยมีสิไม่มีได้ยังไง นี่ไม่เคยได้ยินเหรอ ตลาดนัด <laughs> ตลาดนัด
ตลกเหรอคะ
ไม่ตลกอ่ะจ๊ะ
ไม่ตลกค่ะ
อ้าวถ้าไม่ตลกจะได้เปลี่ยนนะ
อะไรคะ
หรือจะเอา ย่าหนัด
อันนี้มันสับปะรดค่ะ
เอาไว้ภาคกลางเรียกสับปะรดแต่ภาคใต้เรียกย่าหนัด
เอาแล้วทางนี้แล้วยานัดนะคะยานัดที่เอาไปเป่าจมูกตรงนี้ค่ะ
โอ้ไอ้นั่นต้องออกเสียงสูงเรียกย่านัด
อ๋อต่างกันที่เสียง
สูงเสียงสูงเสียงต่ำ
อ๋อเอาแล้วตลาดนัดล่ะคะ
ลาดนัด
โอ้เสียงเร็วเสียง
สั้นๆเร็วๆ
สั้นๆนะคะงั้นนายมานัดไปตลาดนัดซื้อสับปะรดกับยานัดและโดนัทกลับไปกินที่บ้านนายมานัดล่ะคะ
โอ้โห นายมันนัดไปลาดนัดไปซื้อย่านัดกับย่านัดแล้วกลับมากินโดนัดที่บ้านนายมาดโอ้ย นี่5-6 นัดเลยเหรอเนี่ยโอ้ยนัดเดียวก็ตายแล้ว รอเล่นจ้ะซื้อมาฝากจ้า
ค่ะ อย่าส่งมาใกล้ค่ะหนูกลัว
จะกลัวอะไรเนี่ยสับปะรด
โอ้ยเนี่ยแหละค่ะตัวน่ากลัวพี่ดูสิคะ ตามันอะยัวเยอะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะโอ้ยโอ้ยพี่นุ้ยคะดูตานี่สิคะมันมองลวนลามหนูใหญ่ว้ายไอ้โรคจิตปิดไว้ค่ะปิดไว้
เอาจ้าปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนโอ้ยอย่าไปมองเขาลูกอย่าไปมองเขาโอ้ยสับปะรดตาเยอะ
ตาเยอะค่ะ
ดูพี่หน่อยดูพี่หน่อย
ใครนัดไว้นะคะ
พี่ตักนัดไว้ให้แล้ว
พี่ตักนะคะอุ๊ยตายแล้ว เมื่อกี้หนูไม่เห็นจริงๆค่ะดูสิขนาดตัวหนังสือยังดำเหมือนตัวพี่ตั๊กเลยค่ะ
อันนี้ตลกว่ะอันนี้ตลกว่ะ หยอกเล่นแป๊บเดียวมึงตีสนิทกูแล้วนะเนี่ย นี่เอาลูกกับเมียมาเล่นได้ไงฮะเพื่อนเล่นเหรอเนี่ยฮะเล่นด้วยแล้วเป็นกันเองเลยนะ เร็วๆเขาเดี๋ยวพี่สาย
ขอโทษค่ะงั้นพี่นุ้ยเชิญห้องประชุมนะคะเดี๋ยวหนูไปตามเสียงให้ค่ะ
จ้าขอบใจมาก
โอเค
เดี๋ยวพี่ไป